ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ของพ่อแม่พี่น้องผมก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับเราไปแบบสุภาพก็ได้นะฮะเราไปแสดงสัญลักษณ์ว่ากูไม่พอใจที่มึงเข้ามาบ้านกูนะฮะแต่เราอย่าไปทำร้ายเขานะฮะเพราะต่างประเทศเขามองภาพลักษณ์เราเราแฮนซัมครับเรามองตอนนี้ทุกคนกำลังมองเราว่าเราเป็นคนเสื้อแดงที่มีความยุติธรรมต่อสู้ตามระบอบสิทธินะฮะประชาธิปไตยนะสิทธิมนุษยชนเขาสามารถพูดได้เขาสามารถกระทำได้แต่เราแสดงสัญลักษณ์เพียงแค่ว่าไม่พอใจที่มีฆาตกรเข้ามาบ้านเราแต่เราไม่ต้องไปทำร้ายเขานะเอาตามนี้ไหมครับพี่น้อง เนาะนะฮะคนเสื้อแดงเราสุขุมอยู่แล้วรู้ว่าขี้มันเหม็นอย่าเอามือไปจิ้มนะพี่น้องเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะฮะที่อยู่ณที่นี้หัวอกเดียวกันแค้นเหมือนกันผมก็แค้นนะฮะผมสู้มาติดตามข่าวสารมาตั้งแต่ตอนอยู่ม หนึ่งฮะตอนนี้อยู่มหาลัยแล้วนะฮะตั้งแต่ปีสี่เก้านะฮะที่มีการทำรัฐประหารนะฮะตั้งแต่พวกกลุ่มนักศึกษาธรรมศาสตร์ออกมานั่งเล่นงิ้วกันอยู่แถวสนามหลวงผมก็ติดตามมาโดยตลอดแต่ผมก็เชื่อมั่นว่าเออไม่ได้อวยนะฮะพี่น้องแต่รัฐบาลชุดนายกทักษิณทำไว้ดีจริงๆนะฮะต้องยอมรับนะฮะโกงแล้วบ้านเมืองเจริญนี่ผมว่าก็กลับมาโกงอีกดีกว่านะฮะโกงยังไงให้ประเทศชาติเดินหน้าได้ขนาดนั้นนะครับ ถ้าพูดก็พูดตามหลักความเป็นจริงตั้งแต่การสลายการชุมนุมจนมาถึงปัจจุบันผมเห็นอะไรมาโดยที่ไม่เที่ยงธรรมปู่ของผมนะฮะต้องเรียนให้พ่อแม่พี่น้องทราบนะฮะว่าเป็นทหารที่เอ่อ อ๋อนะฮะ
เจ๊ เจ๊ เจ๊จ๊ะเอ่อหกโมงเคารพธงชาติเจ๊ช่วย
เจ เจเอ้ย
stand up please นิดหนึ่งนะจ๊ะ
เตรียมเพลงชาติถ้าเกิดพร้อมแล้วบอกด้วยนะฮะ
เดี๋ยวลืมเดี๋ยวเพลงชาติขึ้นเดี๋ยวเจ๊ลุกไม่ทัน
ต้อง ยืนตรงครับพี่น้องครับ
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัค คีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนดี สละเลือดทุกอย่างเป็นทางทะเล พยอมประเทศชาติไทยก็เป็นให้ชัยชโย
ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ คนเสื้อแดง นะฮะพี่น้องครับนะเหลือเวลาอีกสามสิบนาที
ครับ
เดี๋ยวเราจะจุดเทียนรำลึกกันแล้วพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมายังไม่ได้เทียนรำลึกอีกครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเราจะจุดเทียนกันรับเทียนได้ที่เต็นท์สีขาวด้านซ้ายมืออ๋อหมดแล้วแล้วพวกผมล่ะครับ
อด เทียนหมดแล้วคุณพระช่วย
คุณพระช่วย
บนเวทียังไม่ได้เลยนะฮะ
ไม่เป็นไรมีกันอยู่สองคน
เอ อเวทีไหนมีเทียนขอรับบริจาคไปที่เวทีนี้หน่อยฮะ
ขาดแคลนแล้วฮะ มีอยู่พันอันหมดแล้วฮะบ่งบอกให้รู้ว่า
อยากให้ อดใจ
ครับ
ตอนนี้พวกเราผมยอมรับว่าตอนนี้สู้ต้องใช้ความอดทนสูงมาก อดทนสูงจริงๆแล้วก็ บางสิ่งเนี่ยที่เราคิดว่าใหญ่เนี่ยมันอาจจะเล็กสำหรับบางคนหรือปัญหาที่ใหญ่ของคนบางคนเนี่ยกลับกลายเป็นหาที่ปัญหาที่เล็กสำหรับเรา นะอาทิเช่นเรื่อง มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ จบปริญญาโท
ครับ
ทำงานดีเลยอ่ะสี่ศูนย์ ต้มยำกุ้ง ถูกไล่ออกจากงาน
เพราะ
เศรษฐกิจตกต่ำ
อ๋อยุคชวนหลีกภัย
ขึ้นไปชั้นดาดฟ้าของตึกสูงที่สุด
ครับ
กะจะโดดลงมาตายเพราะว่าต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูแม่ครอบครัว ผ่อนรถผ่อนบ้าน พอจังหวะที่จะโดดเหมือนกับคนดวงตาเขาจะเห็นธรรมนะฮะ เห็นคนแขนด้วน ยืนเต้นอยู่ข้างล่าง อันนี้เรื่องจริงนะ
ครับ
อ่าพอเห็นคน คิดได้ คิดได้ว่าขนาดคนไม่มีแขนเนี่ยนะเขายังใช้ชีวิตแบบมีความสุขได้เลยแล้วทำไมตัวเองมีครบสามสิบสองทุกอย่างทำไมยายต้องยอมแพ้ คิดได้เลยลงลิฟต์มา
ครับ
ไปหาลุงเชนคนที่แขนด้วนคนนั้นบอกลุงขอบคุณมากเลย เมื่อกี้หนูกำลังจะฆ่าตัวตายอยู่แล้ว แต่พอหนูเห็นลุงเนี่ยเต้นยังมีความสุขทั้งๆที่ลุงไม่มีแขนเนี่ยเลยทำให้หนูคิดได้ ลุงก็บอกอีหนู กูไม่ได้เต้น อ้าวแล้วเมื่อกี้ลุงทำอะไรอะมองลงมาเห็นลุงเต้นอยู่กูไม่ได้เต้นกูคันไข่แต่ว่ากูเกาไม่ได้ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ฮะ เห็นไหม ปัญหาที่เล็กของคนบางคนเนี่ย แต่กลับกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ของคนบางคน มีมีอะไรบ้างครับเชิญไปด้านข้างนะฮะ อ๋อโอเค ไม่มีอะไรฮะอยู่ในไม่มีอะไรแค่เขามาสัมภาษณ์เฉยๆ อ๋อเป็นภาษาต่างประเทศผมไม่ค่อยถนัดซะด้วย คือถ้าเป็นทางยุโรปนี่ไม่ถนัดนะแต่ถ้าเกิดไปทางเปรี้ยปอเปรี้ยไม่เปรี้ยเนี่ยพอได้ เนี่ยอนาคตคิดว่าถ้าค่อยคำไหนที่มันดูเอาเราติดคุกได้ก็เปลี่ยนเป็นภาษาเขมรนะ แล้วบอกพี่น้องที่รักทั้งหลายเมียงจะเอียงขยอกกับเปรียไม้เปลือ จบ มึงเอากูเข้าคุกไม่ได้เพราะกูไม่ได้พูดภาษาไทย อะไรนะ เดี๋ยวกลับไปแปลให้ ลืม คือ โอ้โหหัวสมองจำวันหนึ่งเยอะมาก คือเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะวันวันนี้เนี่ยสรุปข่าวเฮ้ยมันด่าเราแบบนี้นะต้องตอบโต้แบบนี้นะแบบนี้นะโอเคพอเตรียมไว้ตกเย็นมาแม่งด่าเราอีกแล้ว ก็เอาเรื่องใหม่มาเอาพอเอาเรื่องใหม่มาเอาเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อเช้าเรื่องอะไรวะลืม คือผมจะหมุนอยู่คนเดียวไงฮะแล้วก็มาตีข่าวออกไป จะต้องมองให้ครบทุกมิติทางการเมืองว่าเขาส่งสัญญาณแบบนี้มาเนี่ยหมายความว่ายังไง ตอนนี้ที่เป็นปัญหาที่สุดก็คือทหาร ประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นอะไรที่น่าตกใจนะเพราะว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยถ้าเขาอยู่ครบวาระเนี่ยจะเป็นผบ.ทบ.ที่อยู่นานถึงสี่ปีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นข่าวจริงที่ว่าจะย้ายผู้บัญชาการทหารบกประยุทธ์เนี่ยขึ้นไปเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด คิดว่าประชาชนที่นี่เห็นด้วยไหมฮะไม่ต้องให้มันคุมกำลังเห็นด้วยไหม เอามันไปแขวนไว้บนหิ้งละสั่งอะไรใครไม่ได้นะเอาไหม ไม่หรอกผมว่าไม่ได้อยู่ที่มันหรอก จะเอาใครมาเป็นมันก็ฆ่าเราได้อยู่ดีแล้วถ้าเขาสั่งอ่ะ ถ้ารัฐบาลสั่ง ผมคิดว่าหลายๆคนคงเข้าใจตรงกัน อย่าคิดไปไกลนะ ดูเลยนะทางไกลของคนแสดงมีแค่ทางเดียวนะ ทางหนึ่งคือทางไกลไปแบบว่าสู่ชัยชนะอีกทางหนึ่งถ้าไกลเกินไปไม่รู้ตามาตะเรือถลายเข้าเรือนจำเอาง่ายๆนะ ระวังนะฮะ ไม่เหมือนสนามหลวงอยากพูดอะไรพูดไปเถอะไม่ติดคุกหรอกเพราะแม่งไม่สนใจฟังอยู่แล้ว ผมจะติดตามตลอดทุกม็อบอยากรู้ว่าเขาเคลื่อนไหวยังไงก็เข้าไปดูของสนามหลวง ก็นั่งพูดไปแล้ว ประชาชนมีอารมณ์ร่วมดีฮะทำหน้าอย่างเงี้ย อ่าคือประชาชนมีอารมณ์ร่วมมากแล้วก็ คิดว่าไม่นานนี้น่าจะขยับมวลชนจากสี่ห้าหมื่นเป็นหลายแสนได้ แต่ผมก็ยังฝากเรียนไปถึงผู้ว่ากทมนะ คุณอนุญาตให้เขาใช้พื้นที่ตรงนั้นได้อะถ้าวันหลังผมหาที่จัดชุมนุมไม่ได้ผมไปใช้ตรงนั้นบ้างอย่าด่าผมนะ ผมจะจัดสนามหลวงบ้างอะใครจะเป็นอะไรไปถ้าค้างคืนปรับคืนละล้านนะ ไม่มีปัญหาคนแสดงรวย ดูแต่ละคนดีหน้าตาเห็นไหมเจ้าสัวทั้งนั้น ไม่ได้รวยเงินทองนะแต่ว่ารวยจิตใจและก็รู้แก่นแท้ว่าอำนาจและสิทธิของตัวเองนะอยู่ที่ไหนไม่ได้อยู่ใต้ตีนของใครทั้งนั้น ที่ชอบใจคือตรงเนี้ย ผมไม่ได้สนใจเรื่องอื่นแค่สนใจที่ว่ามีจิตใจที่ต้องการที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมและประชาธิปไตยของตนเองอย่างเต็มใบแค่นั้น ไม่ได้สนใจอะไรเลย เมื่อตัวเองได้สิ่งที่ตัวเองต้องการก็แยกย้ายกันกลับบ้าน แล้วก็ฝากเรียนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะจุดเทียนแล้ว ขอบคุณก่อนขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอบคุณตำรวจหลายๆท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับดำเนิน ดำเนินการในการดูแลการชุมนุมให้เราไปได้อย่างเดียวขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อยครับ ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เมื่อเช้ามาและไม่ได้ให้ความร่วมมือนะฮะก็เดี๋ยวนัดหน้าเจอกัน นัดหน้าเจอกันใหม่เพราะว่ายังไงผมก็ต้องมาจัดที่นี่แต่ก็ขอขอฝากบอกท่านไปนะฮะ เมื่อเช้าท่านบอกกับผมว่าตั้งไม่ได้ ท่านถูกนายด่าผมอยากจะบอกคุณให้ถ้าคุณแหกตาดูดีคุณจะรู้ว่านายของคุณคือพวกผมเพราะพวกผมจ่ายภาษีทุกร้อยละเจ็ดบาทพวกผมเป็นคนจ่ายเงินเดือนพวกคุณได้จากผม แม้แต่เงินเดือนของนายพวกคุณเนี่ยพวกผมก็เป็นคนจ่าย ถ้าวันไหนผมรวมตัวกันไม่จ่ายภาษีร้อยละเจ็ดขึ้นมาแล้วพวกคุณจะรู้สึก และถ้ามองสัจธรรมของโลกจริงๆเนี่ยนายคุณนะไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไปหรอกแต่ประชาชนต่างหากที่จะอยู่กับคุณตลอดไปแล้วสนับสนุนให้คุณไปตำแหน่งที่สูงขึ้นถ้าคุณทำเพื่อเขาจริงๆ นะเพราะฉะนั้น กรุณาพูดให้ถูกต้องเพราะเมื่อเช้าผมเหวี่ยงสุดๆมากโมโหมาก เวทีจัดตั้งแล้วจะให้ยก ผมก็เลยบอกว่าให้ยกยกได้ไม่มีปัญหาแต่ให้สนามหลวงยกก่อนแล้วผมจะยก ไม่มีปัญหาเลยถ้าสนามหลวงยกปุ๊บจะยกไม่ให้เหลือสักชิ้น สุดท้ายเงียบแล้วมาบอกว่า เอ่ออะไรนะ เครื่องเสียงใช่ไหมฮะ อย่าอย่าเปิดเสียงดังนะข้างในเป็นสถานที่ราชการผมเลยบอกพี่ผมคนไม่ใช่ควายกินยากินข้าวไม่ได้กินหญ้าวันนี้วันหยุดราชการอย่ามั่ว พอสู้ผมไม่ได้แม่งเดินหนี นี่ไง ผมถึงบอกไงว่าพวกนี้ความจริงมันรับไม่ค่อยได้ ลองเป็นลองเป็นพวกสนามหลวงมาตั้งเดแม่งแทบจะเอาพรมปู ให้เดินมาจากราชประสงค์เข้ามาถึงเวที ผมบอกให้นะตำรวจแบบนี้นะ คุณจะอยู่ในตำแหน่งสูงๆได้ไม่นานหรอกสุดท้ายคุณจะมาหยกตกคุณจะมาตกอยู่ใต้ตีนประชาชนอย่างเจ็บปวดคุณจำคำผมไว้ อ่ะมีอะไรว่ามามายืนหน้าหน้าเน่าอยู่ตรงนี้
<laughs> นะฮะก็เมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตขอตัวไปนิดนึงนะฮะก็ เอาเป็นว่าพี่น้องครับเวลาก็ใกล้เข้ามานะฮะอีกสิบห้านาทีตอนนี้เทียนหมดแล้วด้วย นะก็เหลือเวลาสิบห้านาทีครับพี่นะที่เราจะจุดเทียนรำลึกกันในบริเวณนี้นะฮะก็ขอยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะฮะแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนโอ้ตั้งแต่เช้านี่ <laughs> เยอะเลยนะฮะก็ต้องขอบคุณหลายๆที่
เหน็บกิน เหน็บกินท้อง
นะฮะเอาเป็นว่าณเวทีแห่งนี้นะฮะก็เป็นเวทีรำลึกถึงวีรชนของเรานะฮะผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะฮะพวกเราในฐานะเพื่อนแล้วก็ญาตินะฮะที่จะมาร่วมรำลึกกันนะฮะใน วาระครบสามปีเต็มนะฮะในวันนี้นะครับเหตุการณ์สลายการชุมนุมแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตนะฮะเอาเป็นว่าขอให้พ่อแม่พี่น้องนะฮะเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวจะถึงเวลาแล้วนะฮะเราจะได้ร่วมจุดเทียนด้านหน้านี้ก็ญาติวีรชนนะที่กำลังนั่งพักทำอัธยาศัยแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะฮะก็ได้ฟังคำปราศัยกันไป หลายต่อหลายคนแล้วนะครับวิทยากรตั้งแต่ช่วงเช้าไม่ว่าจะเป็นการทำบุญนะฮะเลี้ยงเพลแก่พระสงฆ์นะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวีรชนผู้ที่ล่วงลับไปแล้วผู้ที่เสียชีวิตผู้ที่ถูกสังหารบริเวณนี้นะครับแล้วก็มีวิทยากรไม่ว่าจะเป็นดรจารุพันธ์กุลดิลกนะฮะโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมนะครับทนายของพวกเรานะฮะแล้วก็รวมไปถึง ทางคุณหมอนะฮะแกนนำในภาคอีสานนะฮะก็ได้มาพูดจากับเราคุณหมอวรงค์นะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านมากมายนะที่มาพูดคุยกันในวันนี้มาร่วมรำลึกกันในวันนี้แล้วก็ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มายืนอยู่ณตรงนี้นะครับกับเวทีของ ญาติวีรชนผู้ที่เสียชีวิตไปนะฮะ พี่น้องครับเคยสังเกตไหมนะฮะว่าหลายต่อหลายประเทศที่เป็นระบอบประชาธิปไตยไม่เคยมีประเทศไหนนะฮะที่มียุทโธปกรณ์เข้ามาสังหารประชาชน ต้องเรียนให้ทราบโดยตรงเลยนะจากการศึกษามาอย่างปู่ผมเนี่ยนะฮะเป็นถึงทหารผ่านศึกรบกับ เวียดนามกับอเมริกานะฮะที่ไปรบในเวียดนามกันนะครับไทยกับอเมริการ่วมมือกันนะฮะ เขายังไม่เคย ที่จะเข่นฆ่าประชาชนขนาดนี้ไม่เคยที่จะใช้ยุทโธปกรณ์ไม่เคยที่จะมีการปิดล้อมปิดกั้นทุกอย่างใครเข้ามายิงเข้ามายิงนะเหตุการณ์ที่เราอยู่ในสถานการณ์นั้นพี่น้องครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เขาก็พูดได้ว่าเขาไม่เลือกสีเขาไม่ฝักใฝ่สีใดเขาไม่ชอบการชุมนุมก็มีแต่คนพูดแบบนี้ไม่ฝักใฝ่สีไม่อะไรทั้งนั้นนะฮะไม่ชอบการชุมนุมพี่น้องครับถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มาเห็นกับตาใครไม่ได้มาศึกษาจริงไม่รู้จริงนะผมก็เชื่อว่าเขาก็คงไม่เข้าใจหรอกครับว่าสิ่งที่เราทำคืออะไรเพราะฉะนั้นวันนี้คนเสื้อแดงเท่านั้นแหละครับที่จะเข้าใจกันละกันนะฮะ จุดตรงนี้เลย
ครับก็เนื่องจากข้างในเนี่ยกลัวมันจะแคบเกินไปอ่ะเราเลยว่าจุดตรงนี้เลยดีไหม เนาะจุดตรงนี้เลยดีกว่า นะครับพอเดี๋ยวเข้าไปข้างในเพราะว่ามันแคบแล้วพอบีบกันแล้วจะมีปัญหาในเรื่องของการไอ้นี่กัน แล้วมันจะวางอะไรลำบากผมว่าเราก็จุดตรงนี้กันเลยดีกว่า จุดเทียนนะฮะไม่อย่างอื่นอย่าจุดนะ บอกก่อนนะฮะพี่เน่งครับวันนี้มีกลอนอะไรมาฝากกันไหมครับ บทกวีซีไลท์มีไหมพี่ มีไหมได้ไหมมาเลยจ้ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อันนี้คือคุณพ่อของน้องเชอนะฮะที่เสียชีวิตตรงรางน้ำนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีกวีมาฝากเพราะว่าเมื่อตอนช่วงบ่ายเนี่ยเล่นกวีไปแล้วรอบหนึ่งเรื่องเรื่องลึกลับนะฮะเดี๋ยวคราวนี้ไม่รู้จะลับกว่าอีกหรือเปล่า
ทันไหม ก็ เมื่อ ตอนบ่ายดูเดือดไปหน่อยนะครับผมก็เหงื่อแตกพักเหมือนกัน
ล่วงลับแล้ว
พอ อ่านจบ ก็รู้สึกตัวไอ้กูทำอะไรลงไป เป็นบทกวีชิ้นนี้จะ ขำๆนิดนึงนะครับยืนอ่านได้ พอจะยืนอ่านได้เป็นบทกวี เกี่ยวกับ ความรักนะครับ ผมอ่านครั้งแรก ในวันที่ ห้าพฤษภาคมที่ผ่านผ่านมานะครับ ทุกท่านคงทราบดีว่าวันที่ห้าพฤษภาคมเป็นวันจักรี ซึ่งเป็นวันที่พระสงฆ์จำนวน แปดหมื่นสี่พัน รูปมาชุมนุม โดยไม่ได้นัดหมายที่ห้าแยกปากเกร็ด นะครับ เราก็เลยมีวันจักรี วันนั้นเราจัดเสวนานะครับระบอบประชาธิปไตยภายใต้สถาบันกษัตริย์ แล้วผมก็อ่านบทกวี ชิ้นนี้นะครับ เป็นบทกวีแห่งความรัก ชื่อบทกวีถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษจะบอกว่า I I love Holy Day นะครับเมื่อคืนผมก็เพิ่งอ่านมา ฉันรักวันหยุด ชื่อบทกวีนะครับ ฉันรักวันหยุด ฉันไม่ได้รักวันหยุดอย่างไม่ลืมหูลืมตา แต่ฉันสามารถแยกแยะได้ว่าวันหยุดแตกต่างกัน วันเสาร์ไม่เหมือนวันอาทิตย์ วันหยุดประจำปีไม่เหมือนวันหยุดสุดสัปดาห์ ฉันรักวันหยุดประจำปีมากกว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ เพราะวันหยุดสุดสัปดาห์เราต่างมีสิทธิ์ได้มาอย่างเท่าเทียมกัน แต่วันหยุดประจำปี เขามอบมาให้เราโดยไม่ได้ร้องขอ เป็นพรจากเทพเบื้องบน ในวันหยุด ฉันจึงเฉลิมฉลอง การเฉลิมฉลองในวันหยุดของฉัน แตกต่างที่ฉันเฉลิมฉลองในวันปกติ เรื่องนี้ฉันสามารถแยกแยะได้ ฉันรักวันหยุด แต่ฉันสามารถแยกแยะได้ว่าวันหยุดแตกต่างกัน วันหยุดทางศาสนาพุทธมีห้าวัน คนไม่นับถือศาสนาพุทธก็หยุดได้ วันสำคัญทางศาสนาอื่นไม่ถือเป็นวันหยุดประจำปี แต่ใครจะหยุดก็ได้ เรื่องนี้ใครก็สามารถแยกแยะได้ แต่คนนับถือศาสนาพุทธ ฉันไม่แน่ใจ ฉันรักวันหยุด ฉันไม่ได้รักวันหยุดอย่างไม่ลืมหูลืมตา แต่ฉันสามารถแยกแยะได้ว่าวันหยุดแตกต่างกัน ถ้าไม่มีสถาบันกษัตริย์ ฉันจะมีวันหยุดประจำปีน้อยลง จากสิบหกวัน จะเหลือสิบวันเท่านั้น หกวัน คนเราสามารถทำอะไรได้มากมาย รวมทั้งไม่ต้องทำอะไรได้อีกมากมาย ฉันรักวันหยุด ฉันไม่ได้รักวันหยุดอย่างไม่ลืมหูลืมตา แต่ฉันสามารถแยกแยะได้ว่าวันหยุดแตกต่างกัน วันหยุดประจำปีที่กษัตริย์เกี่ยวพันกับฉันมีอยู่สองวัน วันหนึ่งคือวันพืชมงคล วันหนึ่งคือวันพระราชทานรัฐธรรมนูญ ทั้งสองวันนั้นกษัตริย์จะทำพิธีกรรมพระราชทาน แต่ฉันสามารถแยกแยะได้ว่าวันไหนทำทาน วันไหนถูกพื้นจี้ วันพืชมงคลเกี่ยวพันกับฉัน แม้ฉันจะไม่ใช่ชาวนา แม้ฉันจะไม่ได้ทำการเกษตรแบบพอเพียง แต่ฉันสามารถแยกแยะได้ว่าวันหยุดพืชมงคลเกี่ยวพันกับฉัน เพราะวันนั้นฉันหยุด วันพระราชธรรมนูญ วันพระราชทานรัฐธรรมนูญเกี่ยวพันกับฉัน แม้ฉันจะไม่ใช่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แต่ฉันสามารถแยกแยะได้ว่า เพราะฉันจำได้ว่าฉันถูกปล้นรัฐธรรมนูญไปหลายครั้ง รัฐธรรมนูญของระบอบประชาธิปไตยอันมีกษัตริย์เป็นประมุขถูกปล้นไปหลายครั้ง บางครั้งประชาธิปไตยกลับมาเพียงครึ่งเดียว หลายครั้งมันหายศีรษะไปนานๆ ฉันเข้าใจว่ามันคงไปฉลองวันหยุดพักร้อนที่ไหนสักแห่ง แต่กษัตริย์กลับมาทุกครั้ง หลังรัฐธรรมนูญถูกปล้น กษัตริย์กลับมาทุกครั้ง ฉัน